กีตาร์บรู๊คสีเขียว อย่างเท่ เออ เออ เออโคตรเท่นะ มันยิงไปข้างบนอ่ะ มันเหมือนเป็นเป็นปืนนะทุกคน สวัสดีครับวัยรุ่น Blox Fruits ทั้งหลายวันนี้มาพบกับผมแล้วก็ลุงชาโด้ เอส ดี วัน นะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาสอนทำกีตาร์บรู๊คนั่นเองนะทุกคนนะเออก่อนอื่นเราจะต้องมาที่เกาะเรือผีนะที่โลกสามนะทุกคนเนี่ยนู่นนู่นคือปราสาทกลางนะทุกคนนะเห็นไหมตรงนู้นนะครับผมที่ลุงชี้เมาส์นะเออก็มุ่งหน้ามาทางนี้ครับผมมันจะอยู่ใกล้ๆกับข้างๆกับเกาะเต่านะครับผมก็จะเห็นธงโจรสลัดใหญ่ๆเนี่ยคือใช่เลยนะครับผมอ่าโอเคก่อนจะทำกีตาร์บรู๊คนะครับผมเราจะต้องมีมี item นี้ก่อนนะทุกคนนะ คือ item พวกนี้นะครับผมในการแลกกีตาร์บรู๊คนะทุกคน เราจะต้องอ่ามีตัวนี้นะทุกคนอ่ากระดูกนี้นะทุกคนเนี่ยกระดูกนะครับผมห้าร้อย ห้าร้อยอันนะตอนนี้ลุงยังไม่ครบนะขาดอีกประมาณสิบกว่าอันนะครับผมแล้วก็อันนี้นะเงินเขียวนะครับผมนี่อันนี้ได้จากอ่าเมืองสองนะถ้าใครไปฟาร์มเมืองสองมันก็จะมีอยู่แล้วนะเออประมาณสองร้อยอันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับผม material เนี่ยอันเนี้ย Dark Framer นี่ drop จากน่าจะเป็นบอสในโลกสองหรือว่าบอสบอสโดดดำนะทุกคนนะน่าจะประมาณนั้นโอเคใช้สามอย่างนะอันนี้ใช้อย่างใช้แค่อันเดียวนะทุกคนนะโอเคหลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวลุงจะไปฟาร์มตัวนี้ก่อนนะทุกคนนะฟาร์มกระดูกให้ครบนะครับผมอ่าโอเคแล้วก็และอีกอย่างหนึ่งต้องรอกลางคืนนะทุกคนหรือรอจันทร์เต็มดวงนะรอพระจันทร์นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวรอลุงรอพระจันทร์เต็มดวงปุ๊บนะครับผมก็เดี๋ยวไปทำกันเลยนะครับผม let's go ไปกับผมอ่าหลังจากเราเข้ามาในเกาะนะครับผมก็จะเจอปราสาทนี้นะนี่นะครับผมนี่เข้ามาตรงนี้จะเจอปราสาทข้างในเข้ามาข้างในเลยนะครับผมให้เรามาทำการฟาร์มนะทุกคนนะฟาร์มตัวนี้นะทุกคนเออใครเลเวล สองพัน ก็มาฟาร์มตัวนี้นะหรือฟาร์มตัวไหนก็ได้นะครับผมรอบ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 เกาะนะถ้าใครเลเวลไม่ถึง สองพัน ครับก็ไปฟาร์มอ่าตัวตรงกระดูกนะเลเวลพันพันเก้านะทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวลุงจะฟาร์มตัวนี้นะทุกคนนะเห็นไหมตัวนี้เลเวลสองพัน สองพันยี่สิบห้านะเออถ้าใครไม่ไหวก็ไปฟาร์มตัวเลเวลพันเก้าก็ได้ทุกคนนะเออหรือใครไม่ไหวก็ไปฟาร์มโลกสองก็ได้นะทุกคนเอ่อที่เรือผีนะเกาะเรือผีฟาร์มในเรือนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอฟาร์มให้ดูก่อนนะครับผมสักตัวสักตัวนะว่ามันได้กระดูกยังไงนะทุกคนนะอ่าโอเคใช้ดาบฟาร์มเลยเดี๋ยวเราฟันสักตัวหนึ่งนะทุกคนมันจะมีคำว่า bone นี่ครับผมขึ้นแล้วเห็นไหม bone คูณสามนะทุกคนนี่คือนี่คือเราได้แล้วนะนี่เมื่อกี้ลุงได้อ่าเห็นไหมเป็นสี่สี่ร้อยเก้าสิบแล้วอ่ะขาดอีกสิบอันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ้าเราฟาร์มครบนะครับผมก็อ่าไปทำการทำ quest กันเลยนะทุกคนนะแต่ต้องรอกลางคืนก่อนนะโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ โอเคหลังฟาร์มเสร็จนะครับผมเอ่อ monster แต่ละตัวจะมีโอกาส drop บ้างไม่ drop บ้างนะครับผมโอเคเราเราฟาร์มเสร็จนะครับเนี่ยลุงได้ครบ ห้าร้อยชิ้นแล้วนะอ่ะ ก็เราออกมาจากตกปราสาทนี้เราเลี้ยวขวามาเลยครับผมอ่ะวิ่งมาทางนี้เลยครับผม วิ่งมาทางขวาเลยเนี่ยมันจะมีทางมาทางนู้นก็ได้นะครับผมมันจะเป็นหลุมศพอย่างเงี้ยนะทุกคนนะให้เรารอกลางคืนก่อนนะตอนนี้น่าจะกลางคืนแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่ะเราไปลองคุยกับหลุมศพนะครับผมให้รอกลางคืนหรือรอ full moon นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองคุยก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะมีเนี่ยตรงนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะ กระดูกตอนนี้มันจะมีหลุมศพอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะเห็นไหม สังเกตหลุมศพให้ดีนะครับผมอยู่ใกล้ๆไอ้บ้านหลังนี้ ทุกคนหลังจากที่มันขึ้น full moon นะทุกคนเนี่ยจะจะที่ตัวหนังสือสีแดงนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมคือทำได้แล้วนะทุกคนรีบมาคุยเลยครับผมคุยกับไอ้หลุมศพนี้นะแล้วมันจะบอกเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับผม very well เห็นไหม จะเป็นฟ้าฟ้าผ่าแล้วมันจะมืดๆนะทุกคนนะให้รีบไปเลยนะทุกคน ไปที่เอ่อจุดที่ตรงนี้นะทุกคนนะตามมาเลย นี่นะครับผม มันจะเป็นบ่อน้ำแล้วก็จะมี monster อยู่หกตัวตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม monster level สองพันนะทุกคน อ่าเดี๋ยวลุงจะแปลงร่างนะ ตรงนี้จะต้องลาก monster ลงไปในน้ำนะครับผมแล้วก็ทำการ เอ่อเนี่ยน้ำน้ำมันจะเป็นสีแดงนะทุกคนนะเออตอนถ้าทำภารกิจได้เนี่ยมันน้ำจะเป็นสีแดงนะทุกคนนะ เออ ก็เดี๋ยวขอแปลงร่างหน่อยนะทุกคน เราจะต้องฆ่า monster ทั้งหกตัวนะครับลงไปในลากไปในน้ำแล้วฆ่าพร้อมกันแบบ ทีเดียวตายพร้อมกันนะทุกคนนะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลุงจะต่อยแล้วก็ลากลงไปข้างล่างนะผม ยากมากนะที่จะต้องฆ่าพร้อมกันนะทุกคนนะ ยากมากบอกเลย มันยากมาก จะต้องลากมารวม ทำยังไงก็ได้ให้ลากมารวมนะทุกคน ยากมากบอกเลยแล้วบางตัวมันก็ไม่ค่อยมา เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตาม ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมบางตัวไม่ได้ตาม ไม่ตามนะ เนี่ยเนี่ย ถึงจะต้อง จะต้องต่อย เพื่อให้มันตาม แล้วทีเนี้ยยากมากที่จะฆ่าแบบทีละตัวนะ เนี่ยต่อยต่อย ต่อยปุ๊บใช่ไหมกดท่า ทำไงก็ได้ให้มันตายพร้อมกันนะทุกคน เนี่ยไม่รู้ได้ปะ เออถ้าถ้าได้อะมันจะขึ้นเป็นแบบสายฟ้าผ่าทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคน ต้องต้องตีใหม่ เอาละทุกคนเทคนิคการเอ่อจะฆ่าให้มันแบบพร้อมกันนะทุกคนเราจะต้องลากมาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ให้มันเอ่อให้ให้แล้วมันฆ่าเราให้ตายปุ๊บ แล้วให้เลือดนะครับมันมันรีเลือดนะเนี่ยเลือดมันเต็มหมดแล้วใช่ไหมมันจะรีเลือดไปพร้อมกันนะทุกคนนะแล้วเราค่อยมาฟันทีเดียวนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาฟันพร้อมกันเลยครับผม ลุงจะใช้มีดแบบธรรมดาฟันนะเพื่อให้เลือดมันลดน้อย แล้วก็แบบไม่ให้มันลดเยอะ แบบทีเดียวเยอะแล้วก็เดี๋ยวใช้ skill ทีเดียวให้มันจบเลยนะครับ ทุกคน โอเค พร้อมแล้วลุยกันเลยครับผม ดูนี่จะได้ไหม ปึ๊บปึ๊บตีให้มันพร้อมกันทุกตัวนะครับผม มันจะเลือดลดเท่ากันหมดนะครับ นี่ไหมก็ดูเลือดนะครับผม ไม่เป็นไรตายก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรากลับมาฟันใหม่นะฮะ แต่อย่าปล่อยไว้นานนะหรือเลือดมันเพิ่มนะทุกคนนะ รีบกลับมานะครับผม รีบกลับไปเนี่ยลุงจะใช้ดาบดาบไอ้ กากๆนะฟันนะครับผมเพื่อให้เลือดมันลดพอๆกันนะแล้วก็ไม่ให้ลดเยอะมาก ฟัน เอาใกล้ๆตายนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวใช้ท่าเอา ไม่ทันวะอ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะใช้ท่านี้เลยทุกคน ท่าของไอ้ ท่าอะไรก็ได้ที่มันแบบเอ่อตีรวมนะทุกคนนะตีออตีหมูนะ ก็ลุงจะใช้ท่านี้ แต่ดูเลือดมันเพิ่มยัง อ่ะอย่าให้เลือดมันเพิ่มนะ โอเคพร้อมพร้อมแล้วไปครับผมลุย ฮึบ ตุ้มนี่ครับผมจะมันมืดอย่างนี้นะทุกคนนะเห็นไหมแล้วแล้วไอ้บ่อสีแดงมันก็จะกลายเป็นสีเขียวเหมือนเดิม นี่แหละได้แล้วทุกคนอ่ะพอได้แล้วเราก็กลับไปที่ตรง ไอ้สุสานเหมือนเดิมแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวลุงจะแปลงร่างกลับไปเหมือนเดิมตัวเล็กก็น่าจะมองง่ายกว่า อ่ะโอเคมา เรากลับไปที่สุสานนะครับผม นี่กว่าจะได้นะ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผม อ่าโอเคพอกลับมาที่สุสานเราจะเห็นความแปลกแปลกแปลกขึ้นไหมคือตามสุสานจะมีป้ายนะทุกคนเห็นไหมอ่าตรงนี้จังหวะนี้ลุงขอ ใช้เมาส์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะสอนนะครับผมเราจะต้อง ทายป้ายนะทุกคนนะทายแผ่นป้ายนะว่าหลุมศพไหนมากกว่ากันนะทุกคนนะ ฝั่งไหน หลุมศพเยอะก็กดที่ป้ายนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวลุงจะบอกนะครับเดี๋ยว ขอใส่เมาส์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนหลังจากแผ่นป้ายนะครับผมแล้วลุงจะสอนการ ทำอ่าตัวนี้นะครับผมเราจะต้องติ๊กแผ่นป้ายที่ เอ่อหลุมศพไม่ใช่หลุมศพเดี๋ยวป้ายหลุมศพนะทุกคนหลุมศพไม่เกี่ยวนะเออเราจะนับแค่ป้ายนะเนี่ยป้ายเนี้ยเนี่ยป้ายนี้ นะครับผมเราจะไม่เราจะไม่นับ อ่าเราจะไม่นับหลุมศพนะหลุมศพนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมเราจะนับแค่แผ่นป้ายนะอ่าแบ่งแบ่งแยกเป็นซ้ายกับขวานะครับผม เนี่ยคือป้ายเนี้ยป้ายแรกนะครับเนี่ยซ้ายกับขวานะเดี๋ยว เนี่ยอันนี้ป้ายแรกนะครับทุกคนเนี่ยป้ายแรกนี้กับป้ายนี้ คือเราจะต้อง อ่านับนะครับผมว่าหลุมศพอ่าอันไหนนะครับ มากกว่ากันฝั่งไหนมากกว่าก็ใส่ฝั่งนั้นนะทุกคนอ่าฝั่งนี้นับนะครับหนึ่งสองสามมีสามนะ พอดูฝั่งนี้นะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะมีเยอะกว่านะทุกคนมองแค่ปลาเปล่าก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมเยอะกว่าครับผมเราก็จะต้องมา ติ๊กที่กดแผ่นป้ายนี้นะ นี่ให้เป็นสีขาวนะทุกคนเนี่ยอันนี้ได้หนึ่งป้ายแล้ว อันที่สองนะครับผมนี่ฝั่งขวา มีกี่อันเนี่ยหกอันฝั่งซ้ายมี กี่อันครับผมหนึ่งสองสาม ดูนะครับผมฝั่งซ้ายมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนะครับผม อ่าเราใส่ฝั่งนี้เลย เดินมาติ๊ก ที่ป้ายนะครับผม ได้สองป้ายแล้วนะครับผมฝั่งนี้มีอ่าป้ายต่อไปแล้วฝั่งนี้มีสาม แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านะครับผม ข้างในนู้นนะอ่าห้าอันนะครับผมติ๊กเลย เย่อ่าแถวต่อไปนะครับผม ฝั่งนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนู่นเลยยาวไปนู่นเลย ฝั่งนี้ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นับดีๆนะครับผมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่ะ ฝั่งนี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ เจ็ดนะครับผมเกือบโดนหลอกนะ ปึ๊บนะ ฝั่งไหนเยอะกว่าก็ติ๊กฝั่งนั้นนะพล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่านับดีๆนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่งนี้มีห้าฝั่งนู้นมีหกติ๊กฝั่งนี้ครับผม มากกว่า ติ๊กสิเออ อ่าแล้วก็มาฝั่งนี้ครับผมป้าย รองสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่าหกฝั่งนี้เยอะกว่าครับผมติ๊กเลย อ่าแถวสุดท้ายครับผม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดนะครับฝั่งนี้มีหนึ่งสองสาม นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้านะครับผมฝั่งนู้นเยอะกว่านะครับผมติ๊กฝั่งนี้เลยติ๊ก ปึ๊บ จะเป็นไงเรียบร้อยครับผมเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาครับผมคำว่าเยี่ยม โอเคหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วป้ายจะหายไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราเข้าไปที่ปราสาทเลยนะทุกคนนะ วิ่งเข้าไปที่ปราสาทเลย นี่ตามมาเลยครับผมเอาแบบว่าไม่ตัดต่อเลยนะจะได้ไม่งงนะครับผม ตรงนี้มีคนอยู่ด้วยนะนี่เข้าเซิร์ฟ อันนี้ลุงเข้าเซิร์ฟน้องนะครับผม ก็เดี๋ยวน้องคงตามมากำลังตามมานะ เดี๋ยวลองใส่ค่าคุมคาตากุริก่อน คือเข้าเซิร์ฟของ อาจารย์ลุงกันแหละนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังมา ลุงขอดูก่อนนะ ว่าเขาอยู่ที่ไหนอ๋อเขาอยู่นู่นนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปทำผ้าคลุมต่อแล้วทุกคนนะ เราจะต้องขึ้นไปบนนี้นะทุกคนนะเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นเนี้ย นี่นะผมขึ้นมาเลยนะผม นี่ประตูเปิดแล้วนะทุกคนเนี่ย แต่ก่อนนะครับผมที่เรายังไม่ทำแผ่นป้ายเนี่ยหรือยังไม่ทำ quest อะประตูมันจะปิดนะครับผมมันจะปิด เออมันจะปิดแล้วก็มันจะเอ่อไม่ไม่ไม่สามารถเข้าได้นะ นี่หลังจากเราทำ quest แล้วนะทุกคน อ่าเข้ามาได้แล้วครับคนก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ชื่อโกดนะครับผม คุยปุ๊บฮัลโหล นี่เกิดฟ้าผ่าขึ้นมาอีกรอบนะครับผม แล้ว เอ็น พี ซี ก็จะหายไปหลังจากนั้นเราก็ออกมาจากห้องเลยครับผม เดินออกมาจากห้องแล้วก็เลี้ยวขวามาที่ระเบียงนะครับผม นี่มาตรงนี้นะทุกคนให้ทุกคนจำภาพตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวลุงจะโดดลงไปข้างล่างนะครับผม อ่ะดูภาพแนวสูงนะ ให้เราจำภาพนี้นะครับทุกคนไอ้ไอ้ที่เป็นเหลืองๆอ่ะ เนี่ยเหลืองๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้เมาส์แล้วกัน เหลืองๆเนี่ยคือจำภาพไว้เลยนะครับผม เนี่ยทุกคนดูนะ อ่าอันนี้นะ เนี่ยลุงก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าทำยังไง ก็อันเนี้ยมันจะมีถ้วยไหมมีอันเนี้ยไม่มีให้กดหายไป อันเนี้ยมีอ๋อรู้แล้ว ให้เราจำถ้วยถ้วยมันจะบิดเนี่ยทุกคนนะจำไหม จำด้วยนะว่าถ้วยบิดไม่บิดนะเนี่ย คือถ้วยมันจะบิดนะทุกคนเห็นไหม อันเนี้ยต้องตั้งเอ่ออันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยต้องนอน อันเนี้ยตั้งเออ ตอนนี้เราจำแค่ว่า จำแค่ว่าตัวเนี้ยตั้งนอนตั้งนะครับผม แล้วอันนี้ก็ตั้ง นอนนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเรากลับไปทำกันเลยนะครับผม let's go เข้าไปในปราสาทใหม่นะครับผมจะมีห้องใต้ดินอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ยมีคนมีคนโชว์ว่ะ มีคนโชว์ว่ะ นี่คืออาจารย์ลุงนะทุกคน นี่อาจารย์ลุงนะ ใกล้จะได้แล้วกีตาร์บรูค อาจารย์ลุงอาจารย์ลุง ตอนนี้มาฟาร์มอะไรสักอย่าง อ่ะโอเคลงไปข้างล่างเลยครับผมหลังจากนี้ ลงไปชั้นใต้ดินนะนะทุกคน อ่าลงมานะครับผมมันจะมี อ่าแผ่นป้ายตรงนี้ทุกคนที่เมื่อกี้ที่เราจำภาพเห็นไหมเมื่อกี้ จำนะครับผมเมื่อกี้มีหนึ่ง เมื่อกี้เรามีอะไรมีหนึ่งใช่ไหม ก็จะมีหนึ่งแล้วก็จะมีสี่สามสี่นะ ส่วนนี้จะต้นไหนที่มีเราจะต้องเว้นไว้นะทุกคนนะตรงไหนไม่มีเราจะกดกดนะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับผมกลับมานะครับอันนี้ตั้งนะครับผมอันนี้ไม่มีกดหายไปอันนี้นอนนะครับผมอันนี้ตั้งอันนี้ไม่มีหายไป อันนี้ไม่มีหายไปอันเนี้ย อ่านอน อันนี้ไม่มีหายไปหายไป อันนี้เอ้ยทำไมไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวอันนี้ตั้งสิ ตั้งอันนี้นอน ได้แล้วทุกคนนี่ฟ้ามันจะผ่าอย่างนี้นะทุกคน มันจะขึ้นคำว่าเยี่ยมนะผมแล้วแผ่นป้ายมันก็จะโล่งๆไป ทีนี้เราก็มาจำตรงนี้นะทุกคนอ่า มาจำตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้กดตรงนี้นะเราสามารถกดได้นะทุกคนไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงดำๆเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะเนี่ยเห็นท่อไหมทุกคน คือแอดมินแม่งกวนตีนมากทำแบบนี้ อันนี้ท่อดำเราจะไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะ ให้มันปล่อยดำไว้ คือส่วนท่อแดงเนี่ยเราจะต้องกดพื้นแดงนะทุกคนนะ ตรงนี้ท่อแดงใช่ไหมนี่เราก็กดพื้นแดงนะทุกคนนะ เออ ท่อแดงนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
Power off.
ท่อแดง ต่อไปนะครับผมมาดูฝั่งนี้มีท่ออะไรเปล่าโอ้ยใครเล่นอะไรวะเนี่ย อ่าตัวนี้เป็นท่อน้ำเงินนะทุกคนแล้วกดสีน้ำเงิน นี่ อันต่อไปเป็นท่อดำไม่ต้องใส่นะครับผม ไปอันต่อไป เป็นท่ออะไร ท่อเขียวนะเราก็เปลี่ยนท่อเขียว นี่ อันต่อไปนะครับผม ท่ออะไรท่อดำไม่ต้องใส่ อันต่อไปมีท่ออะไรไหมไม่อืมท่อแดง อันต่อไปท่อดำไม่ต้องใส่ แล้วก็สุดท้ายท่อน้ำเงินปึ๊บเรียบร้อยฟ้าผ่าแล้วผม Congratulation คือเรียบร้อยแล้วจะมี เอ็น พี ซี ขึ้นมาหนึ่งตัวนะทุกคนนะ ตรงไหนว่า เอ็น พี ซี นี่ปะไม่ใช่ เอ็น พี ซี เดี๋ยวเป็นแบบให้ซื้ออะคือมันสามารถให้เราซื้อได้เลยนะทุกคนนะ เออแบบเนี่ยเราซื้อบรูคได้เลยนะทุกคนนะปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมมันจะต้องการอะไรมั่งนะครับผม ต้องการห้าร้อยโบรนก็คือกระดูกห้าร้อยอันนะครับผมแล้วก็เงินเขียวที่ลุงบอกอ่ะสองร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ไอ้น่ะ dark อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะครับผมเอ่อกระดูกนะครับผม กระดูกห้าร้อยเงินเขียวสองร้อยห้าสิบนะครับผมนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับผมได้จากการล่าหนวดดำมั้งหนึ่งอันนะครับผมโอเค แล้วก็การทำการกดซื้อได้เลยครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับผมกีตาร์โซกีตาร์มาแล้วครับผม นี่เข้าไปดูนะครับผม ดูเอ้ยเจอแล้วทุกคนที่กีตาร์อ่ามี skill มาสองอันนะครับผมร้อยห้าสิบกับสามร้อยมาแล้วครับผมกีตาร์บรูคไปโชว์ก่อนนี่มาแล้วเนี่ยมาแล้วอุ้ยโคตรเท่ <laughs> เย้ในที่สุดเราก็มีกีตาร์เขาทีนะอีแอลโชว์กีตาร์โชว์กีตาร์โชว์กีตาร์กับอาจารย์ของลุง <laughs> เออท่านอาจารย์ฉันเก่งแล้วนะ <laughs> เออเดี๋ยวลุงก็เดี๋ยววันไหนก็มีโอกาสฟาร์มเดี๋ยวจะไปฟาร์มฟาร์มให้ดูนะผมว่ามันมีท่าอะไรกันบ้างนะ โอเคก็มาประมาณนี้ทุกคนอ๋อเรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับจูฮู กีตาร์บรูคมาแล้วโคตรเท่ <laughs> เดี๋ยวกีตาร์บรูค ฉันพร้อมจะโซโล่กีตาร์แล้วดิ ฮี่โคตรเท่ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมออกก่อน ผ้าคลุมบังหน้ามากบอกเลย ใส่หมวก นี่ทุกคน ลุงจะโซโล่กีตาร์ <laughs> โอเคทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ โคตรเท่กีตาร์บรูค โซโล่กีตาร์ <laughs> กีตาร์บรูคสีเขียว อย่างเท่ เออ เออ เออโคตรเท่นะมันยิงไปข้างบนอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นปืนนะทุกคน เออเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีนะเอาไว้เล่นนะ โคตรเท่กีตาร์บรูค เออ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ ยิ่งจู้ โคตรเท่เลยยิ่ง